หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ออกเยอะมาก
โอเค พี่ยุ้ยตอนนี้ใครๆก็คุณนายลั่นทม
feedback ละครเรื่องสุสานคนเป็นดีมากมากๆเลย หายเหนื่อยจริงๆ แล้วก็แบบไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ด้วย แล้วก็แบบดีใจมากๆเลย แล้วก็แฟนๆก็ดูแล้วก็ติดทุกวันนี้แบบว่ารับโทรศัพท์คนนู้นคนนี้แบบว่าส่งข้อความมาชมไม่ได้ชมยุ้ยนะคะชมยุ้ยชมทุกๆคนชม production ชมละครชมผู้กำกับชมกันตนาชมช่อง7ชมทุกอย่างเลยดีใจมาก
เขาบอกว่าเล่นน่าสงสารนี่
เล่นน่าสงสารไม่บทมันก็ต้องน่าสงสารน่ะไม่ว่าจะแบบจะด่าเขาจะพูดว่าร้ายเขาก็ต้องพูดแบบยิ้มๆพูดแบบใจดีใจดีบางทีพูดไม่ได้อัดแน่นอยู่ในอกก็ทำได้แค่เพียงแบบร้องไห้อะไร
จะเริ่มมาน่ากลัวแล้วเป็นไง จะเริ่มกลับมาน่ากลัวแล้ว
ค่ะ จะเริ่มกลับมาน่ากลัวแล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงสะใจ มีแบบแฟนๆบอกว่าตอนที่ตายแล้วตายรอบแรกแล้วฟื้นเนี่ยคนเฮกันลั่นบ้านเลยแบบดีใจที่คุณนายลั่นทมฟื้นแต่ว่าตอนนี้อยากให้ตายอีกแล้วเพราะว่าอยากให้ตายแล้วก็มาล้างแค้นคุณนายลั่นทมเอ้ยมาล้างแค้นรสสุคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นอกจอมีคนเรียกคุณนายลั่นทม
เรียกคุณนายลั่นทมตลอดเลยแล้วก็แบบมีแต่คนชอบอะไรค่ะ
พี่ทันเรียกไหม
อ่า
พี่ทันก็ดูพี่ทันก็ดู
เรียกคุณนายลั่นทมบ้างไหม
ก็นั่นก็จะแต่งเป็นคุณนายลั่นทมแล้วก็เข้าไปประกวดกับเขาใน Instagram ได้ยุถ่ายให้อะไร
เขามีเรียกมาแบบ
เขาก็จะเรียกตลอดเพราะยุ้ยก็จะแกล้งเขาจะแกล้งเป็นลั่นทมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอย่ามาเป็นลั่นทมนะอะไรอย่างเงี้ยชอบแหย่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ยุ้ยมีการแต่งเป็นคุณนายลั่นทมประกวดกันหรือยังไง
เขามีค่ะตอนนี้ช่อง7จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาก็คือแบบจัดประกวดคุณนายลั่นทม 2014 ใครที่แต่งฝาแฝดคุณนายลั่นทมใครที่แต่งแล้วเหมือนคุณนายลั่นทมมากที่สุดก็จะได้รับรางวัล10คนที่แบบได้ยอดไลค์สูงที่สุดหลังจากละครจบ
เอาตอนสวยหรือตอนเป็นผี
ได้หมดถ้าใครคิดว่าตอนสวยแล้วก็เหมือนก็ได้แล้วก็ใครจะแต่งเป็นผีแล้วน่ากลัวเหมือนคุณนายลั่นทมก็ได้หมด
พี่ได้ดูรูปบ้างยังคะเห็น
ค่ะ ได้ดูรูปแล้วอุ๊ย หลายคนเหมือนมากบางคนน่ากลัวกว่ายุ้ยด้วยบางคนสวยกว่ายุ้ยอีกนะอะไรดีใจดีใจแล้วก็ยุ้ยก็เข้าไปกดไลค์ทุกคนเลยแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจทุกคน
ปลื้มไหมคะพี่ยุ้ยแบบมีคนแบบเฮ้ยอยากเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ปลื้มค่ะแล้วก็ได้แฟนๆใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยที่แบบชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงาน
เรื่องนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จสูงเรื่องหน้าจะทำให้เรากดดันขึ้นไหมครับ
เรื่องหน้าไม่ถึงกับกดดันเพราะยุ้ยคิดว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนยุ้ยเต็มที่กับทุกๆบทแต่ว่าเรื่องหน้าเนี่ยยุ้ยก็เปลี่ยน character เลยเรื่องเนตรนคราชเนี่ยก็อยากบอกแฟนๆบอกพี่ๆเลยว่าอยากโชว์มากเป็นเรื่องที่เท่มากแล้วก็ พี่เวอร์เนี่ยจัดเต็มทุกอย่าง
พี่ยุ้ยคะทำงานละครเยอะแล้วเวลาธุรกิจเราล่ะ
ค่ะก็ช่วยๆกันดูอย่างสปีดวันก็มีพี่ตุ๊กกับเฮียผู้จัดการคอยดูแลอยู่แล้วอย่างยุ้ยตอนนี้ยุ้ยก็ทำงานเนี่ยพอปิดกล้องสุสานคนเป็นก็เริ่มว่างบ้างแล้วค่ะ
รีสอร์ทล่ะคะ
รีสอร์ทก็กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยัง 20-30% ยังไม่ไปไหนเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย
มีคุยกับพี่ธานว่าแบบจะไปดูพร้อมกันอะไรอย่างนี้ดู สถานที่ตกแต่ง
ผลัดกันดูค่ะอย่างช่วงนี้ยุ้ยไม่อยู่พี่ทันก็ไปดูถ้าช่วงไหนพี่ทันไม่อยู่ยุ้ยก็จะไปดูแทน
อันนี้คือธุรกิจที่ทำร่วมกันใช่ไหมคะ
พี่ยุ้ยใช้เวลาค่อน
ที่ทำร่วมกันใช่ค่ะในเนื้อที่9ไร่ที่เราซื้อด้วยกัน
พี่ยุ้ยใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันกับรีสอร์ทอันนี้
ใช้นานปรับที่ก็นานมากปรับที่ก็จะแบบกว่าจะได้สำเร็จก็เกือบปีนี่ก็ยังไม่เสร็จนะคะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีแบบบางจุดเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรตรงไหนพออย่างช่วงนี้เราก็นับถือซินแสเราก็ให้ซินแสไปดูพอมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนเราก็มีทุบ <laughs> มีปรับมีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาม
อันนี้คือเราไม่มีกำหนดใช่ไหมคะว่าจะให้มันเสร็จออกมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยคือทำไปเรื่อย
ไม่มีกำหนดแต่ว่าปีหน้าก็อยากให้สำเร็จภายในปีหน้า
เรากะคร่าวๆไว้กี่หลัก
10ตอนนี้คือ10ห้องเพราะว่าอยากทำแบบเล็กๆภายในธุรกิจครอบครัวเป็นหลังเล็กๆน่ารักน่ารักไม่ได้ว่ายิ่งใหญ่อะไรมากเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นธุรกิจครอบครัวของเราที่มีแม่มีคุณน้าอยู่กันที่บ้านแล้วก็มีร้านอาหารด้วย
รีสอร์ท อันนี้เป็นสไตล์ไหนอะคะรีสอร์ท
ก็จะเป็นสไตล์บ้านยุ้ยมันเป็นเขาอะค่ะก็จะเป็นแบบปูนๆสีขาวๆน่ารักน่ารักอะไรที่สระบุรีค่ะ
ๆยังกลัวเรื่องช่างอยู่ไหมคะ
ยังกลัวเรื่องช่างอยู่ไหมตอนนี้ช่างที่ทำอยู่น่ารักมากค่ะณปัจจุบันน่ารักมากแล้วก็ทำงานละเอียดมากที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ซื้อโง่ตัวเองไป
พี่ยุ้ยคะเป็นทั้งหุ้นส่วนธุรกิจและหุ้นส่วนหัวใจเมื่อไหร่จะมีข่าวดีหลายคนก็รู้
เออ
ก็น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามีรีบบอกเลยก็คงไม่นานไม่นาน
นี่ คือรอเรือนหอเสร็จด้วยแล้วก็
จริงๆแล้วไม่ได้รอแต่ว่าอยากให้งานลงตัวแล้วถ้าถามยุ้ยยุ้ยยังไม่อยากแต่งยุ้ยอยากทำงานยุ้ยอยู่แบบนี้มีความสุขแล้วเราสองคนก็มีความสุขดีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
เรือนหอนี่เป็นที่เดียวกับที่รีสอร์ท
ที่เดียวกันค่ะที่เนื้อที่9ไร่ตรงนั้นเราจะทำร้านอาหารทำรีสอร์ทแล้วก็ทำบ้าน
โอ้อยู่ในพื้นที่เดียวกันเลย
ค่ะ อยู่ในพื้นที่นั้นเลย
แต่บ้านเรือนหอนี่คือยังไม่ได้สร้าง
ยังไม่ได้สร้างค่ะ
พี่อยู่แค่วางแผนคร่าวๆอีกสักกี่ปีดี
ไม่น่าจะเกิน2ปี
แสดงว่าเริ่มมีพูดคุยกับครอบครัว
โดยประมาณก็มีปรึกษากันบ้างค่ะแล้วก็เริ่มโตแล้วอายุก็มากขึ้นก็ต้องมีการวางแผนค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ารีสอร์ทเสร็จนี้เราจะไปบริหารเองแบบเต็มตัวเลยหรือเปล่าคะ
ยุ้ยก็คงไปไปมาๆแต่ว่าหลักๆแล้วก็คงเป็นยุ้ยกับทันที่ดูแลแต่ว่าตอนนี้ถ้ายุ้ยทำงานก็จะมีคุณน้าซึ่งคุณน้าก็จะเป็นนายทหารก็จะดูแลควบคุมอยู่ที่นั่นกับคุณแม่
ค่ะ
แต่ก็คือไม่ได้เฟดตัวออกจากวงการใช่ไหม
ไม่แน่นอนงานการแสดงเป็นงานที่รักที่สุด
เรียกว่าทำควบคู่
ทำควบคู่กันไปค่ะ
โอเคอีก2 ปีมีข่าวดีเนาะ
มีแล้วรีบบอกเลย
เออโอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอว่า
โซฮีใช้ครีมอะไรทาตัว
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424